พี่เอกคะอ่าตั้งแต่ต้นปี สองห้าหกแปด พี่เอกส่งมอบรุ่นไหนไปมากที่สุดคะ
ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ก็จะเป็นรุ่น AION V ครับผม
ตอนนี้เราอยู่หน้ารุ่นรถ AION V นะคะ ที่พี่เอกส่งมอบมากที่สุดค่ะ เพราะอะไรพี่เอกถึงส่งมอบรุ่นนี้มากที่สุดรบกวนพี่เอกอธิบายให้ฟังหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ ในรถ AION V นะครับที่ลูกค้าสนใจกันมาก ๆ เลย นั่นหมายความว่าตัวรถเนี่ยราคา หนึ่ง ล้านนิด ๆ เองนะครับ มาพร้อมกับระยะทาง หกร้อยสอง กิโลเมตรครับผม ด้านในตรงนี้เบาะก็เป็นเบาะนวดด้วยนะครับ คู่หน้า ด้านหลังปรับเอนนอนได้นะครับ blind spot เราก็มีให้ แล้วก็ตัวที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเราก็มีนะครับ แถม rack หลังคาด้านบนก็สามารถรับน้ำหนักได้จริงด้วยครับ นั่นหมายความว่าตัวเนี้ยมีข้อเด่นอีกอันหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวตู้เย็น เรามีตู้เย็นให้ด้วย ก็เลยทำให้รุ่นนี้ขายดีมากๆเลยครับ
แค่ได้ฟังก็รู้สึกอยากเป็นเจ้าของแล้วใช่ไหมคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจทดลองขับ หรือว่าอยากมาสัมผัสคันจริง ๆ นะคะ แนะนำให้มาที่ AION GACB สาขาสาทรนะคะ
สวัสดีครับ